สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 3 สิงหาคม 2564 กันก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูของวันที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับของวันที่ 3 นะคะ พิเศษบนออก 686 ล่าง 40 นะคะ ซึ่งน้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ดูคร่าวๆแล้วน่าจะหลุดนะคะ 004 น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า55 ก็หลุด 81 72วันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับของวันที่ 3 นะคะ พี่น้องจ๋าหลุดไปเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สูตรวัดใจนะคะสำหรับของวันที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางฮานอย สูตรวัดใจนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหุ่นก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนค่ะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะเผื่อมีตัวชอบเนาะ มาดูสำหรับของวันที่ 4 นะคะ สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรวัดใจ วันนี้นะคะน้องหวึงก็จะให้เด่นที่ 4 กับ 5 นะคะ เด่นที่ 4 กับ 5 วิ่งรูดด้วยนะคะ มาเจาะ 4 กันนะคะ 4 ก็จะมี 4 1 4 2 4 7 นะคะ สำหรับ 5 นะคะ 5 1 5 2 5 7 ชุดกัน หรือใครที่ไม่ชอบที่น้องหวึงจับก็สามารถรอดูในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดกันนะคะน้องหวึงก็จะมี 33 นะคะ 10 72 นะคะพี่น้องจ๋า ส่วน3ตัวเนาะ3ตัวกับมาตัวไทยในกับไข่พี่น้องจ้าถ้าไม่มาตรงๆก็3ตัวก็จะมี2 4 7 1 5 2 1 4 2นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี0นะคะพี่น้องจ๋า มี6 9แล้วก็8นะคะถ้าใครที่ไม่ชอบที่น้องหวึงจับให้ ก็สามารถดูในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋า ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะไม่ต้องตามทุกตัวนะคะพี่น้องจ๋ามันก็หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะเลือกตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะมี42 47แล้วก็52นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปรับปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะเผื่อมีตัวชอบนะคะ สำหรับของวันนี้นะคะน้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ